ครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องของขี้เมาทำคลิปนะครับ เอ็ม เอ็ม ซี หนึ่งเก้าแปดหก วันนี้มีโอกาสกลับมาบ้านครับ อยู่ในป่านี่ครับสองคนสวยอีกแล้ววันนี้ วันนี้จะมาหาหน่อไม้ใต้ดินแต่ว่าจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน มีรอยคนขุดก่อนหน้าเยอะเลย เดี๋ยวรับชมกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับรอยเขาขุดไปแล้วอันนี้มันโผล่แล้วผมจะไปดูแบบว่าที่มันยังไม่โผล่จากดินหรือโผล่หน่อยๆครับ จะเอาไปประกอบอาหารนะ เป็น อะไรที่อร่อยมากๆเลยหน่อไม้ใต้ดินจะออกหวานๆเดินระวังนะครับ โอเค นี่หน่อนี้มันโผล่แล้วนี่ เห็นไหมครับ นี่ฮะ โผล่แล้วหน่อนี้
นี่ใช่ไหมนี่ ยัง
อืออันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่แต่อันนี้โผล่แล้วอันนี้ อันนี้เป็นหน่อไม้ลวกครับถ้าคน คนลาวเขาจะเรียกหน่อไม้ซางนะครับ เอาคุณหนูถือกล้องครับเดี๋ยวจะขุดให้ดู นะครับ ดูกัน นี่หน่อแรก นี่ ไปถึงหน้าหน้าหน่ออีกแล้วนี่เราเอาแค่นี้พอ ครับมันจะ นี้ก็ยังถือว่าหวานอยู่ของมีดหน่อย จัดใส่แค่นี้ไม่ต้องครับ โอเค ดูหน่อยนี้ต่อครับ ถ้าหน่อไม้ใต้ดินนี่ จะมีสามหน่อนะ หนึ่งหน่อแรกนะหน่อสองหน่อสามหน่อสามจะใหญ่มากเลยข้างล่าง แต่ ไม่ต้องขุดไปเพราะเรารู้อยู่แล้วมันไม่มี รู้ได้ไงเลยเดาเอาครับ โอเคไปดูหน่ออื่นต่อ นี่หน่อนี้สวยครับโอ้โห หน่อนี้ใหญ่ นี่ครับ ยอดเลยกำลังอ่อน
อืมยุงกินเลือด
ทีนี้ ผมจะลองดูตานะอันนี้ตามานี้หน่อน่าจะมาอย่างนี้ ดูนะครับ จะมีไม่มี มันไม่ใช่ตาใหญ่ถ้า จะขุดจริงๆอ่ะมันต้องดูตาใหญ่ น่าจะยังไม่มี ต้องเสียมหน้าใหญ่ด้วยต้องเสียมหน้าเล็กนี้ อ๋อมีครับแต่ว่าหน่อเล็กมากเลย ยังไม่ใหญ่ ดูนะเอาให้ดู วาย ผิดพลาดครับไม่ใช่ครับอะไรไม่รู้ แปวแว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 ว ไปดูหน่ออื่นต่อ นี่เราขุดไปแล้วนี่ หน่อสวยใหญ่ โอ้ยนี่หน่ออ่อนมากเลย ขุดแทบได้เกือบจะได้ยอดมันเลยอะ มันติดรากไม้ ไป เราไปดูเลาะล่างดีกว่า อันนี้มันเป็นหน่อที่โผล่แล้วแต่อยากดูหน่อข้างล่างไงหน่อนี้ผมไม่เอาไปกินหรอก ผมจะดูหน่อข้างล่าง เออมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่หน่อแบบนี้ นี่จะเหมือนกัน หน่อล่างไม่น่าจะมี เฮ้ย ไม่มี ดูตาใหญ่ดีกว่าตามมา ตามมาครับตามมา อันนี้ตาใหญ่อยู่ เดี๋ยวลองดูอันนี้ก็ตาใหญ่ ทีนี้ก็ อันนี้น่าจะเป็นหน่อแรกนะ อุ้ยไม่มีแล้วมันติดเงาแล้ว มีหน่อเดียวเอง จะเป็นอย่างนี้ เอาไปประกอบอาหารอร่อยนะ พูดถึงอะ มันจะหวานแกงเปิดต้มจิ้มน้ำพริกกะปิ แซ่บหลายดิ ดูหน่อยก่อน ขอนี่ เอ๊ะหน่อล่างยังไม่มี ยังยังยัง มันสวยจะได้แค่หน่อลอยข้างบนนี้ ไม่มี เนี่ยวะ ลึกแค่ละ นู่นนะนี่นี่มาดูหน่อใต้ดิน มาถ่ายใกล้ นี่นี่อันนี้หน่อใต้ดินของแท้นี่ เดี๋ยวผมจะงัดมาให้ดู ใต้ดินเลยนะไม่ไม่ไม่โผล่ดินนะอยู่ลึกมากเลยดูดิถ่ายดิ นี่ นี่นะ เห็นไหมลึกนะ นี่หนึ่งหน่อ สวยนะหน่อใต้ดินอย่างนี้ จะหวานอร่อย เดี๋ยวลองดูหน่อยมีป่ะ
อืมขาวๆใช่ป่ะ นู่นน่ะ
โอ้ย
อะไรอ่ะ
นั่นหนังเปิดเลย นั่นเราจะเลือกไปโดนอะไร นี่เหลี่ยมไม้ ทำเสียมสั้นนะ มีหน่อเดียวเลือดเลย
อือหือ
แถบนี้ก็มีนะไม่เอาไม่ขุด ขุดยาก เอาหน่อง่าย รีบรีบเวลาไม่มี หน่อดินนี่น่าจะขึ้นดีดินชื้นเลย ยังไม่มีหน่อ หน่ออย่างนี้ก็เอาไปแกงเปิดได้ทำดองก็ได้ ส่วนมากจะจะดอง แต่ทีนี้แกงเปิดอร่อยสุด มีกล้องค่อยเดินไม่ต้องรีบ มืดจังเลยมันหายาก เหนื่อยซะแล้ว มัน หายากหาเย็นลงมาใต้ดิน นี่ก่อย จะไปทำกินไหม ตอนนี้หน่อไม้ใต้ดินก็ราคาสามสิบบาท ขายตามตลาดนะครับขายเฉพาะให้คนกิน สวยนะ แค่นี้ก็เกือบได้แกงพอหม้อแล้วครับ ได้ได้เยอะพอควร อันนี้กอยนะนี่มีหัวด้วยเนี่ย หัวยุบน่าจะออกหัวใหม่ตรงนี้ ถ้ามีหัว เขาจะปูนปูน มาเดินมา เอากล้องหน่อยเดินมาแล้วครับ ครับเป็นไงบ้างครับ พอได้เนื้อหาสาระนะสำหรับคลิปนี้ สำหรับใครที่ไม่รู้จักหน่อไม้ชนิดนี้ก็ search ดูใน Google แล้วสอบถามผู้รู้ได้ก็ เขาเรียกหน่อไม้ซางทางบ้านผมก็เรียกหน่อไม้นวล ที่เอาไปใช้ดองครับดองแล้วส่งตามนอกตามที่ต่างๆเอาแกงส้มหรือทำอะไรหน่อไม้ต่างๆไม่ใช่หน่อไม้ลวกนะครับคนละอย่างกัน อ่ะเดี๋ยวดูหน่อนี้ครับเดี๋ยวให้ คนสวยเราขุด
มันติดหินอ่ะ
นี่นะครับ คนสวยเราเจอนี่เลยหน่อยาว ดูที่จะขุดเป็นไหมเด็กเทพเดี๋ยวพี่งัดหินออกให้แป๊บ โอ้โหหน่อนี้ยาวกว่า นี่หน่อนี้ ยาวกว่า นี่มาขุดทางนี้ นี่ ลองไม้ทิ่มตา เอาเลย โชะเอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีก
มา
ขึ้นหน่อย
เอาเอาขึ้นนี่เหรอ
ขึ้นขึ้น ไม่เสียบขึ้นมานั่นแหละเอาที่มันอ่อนๆเราแค่กิน เดี๋ยวตามก็แตกขึ้นมาใหม่หน่อมันแตกขึ้นมาอีก หักเลยบ๊อบมา โอเค สวยงามครับ นี่นะฮะ
เนี่ย
อันนั้น
ไม่ต้องขุดเธอ
อันนั้นดึงมาเลย นั่นแหละ โอเคครับสวยงาม มาทำหน้าที่ต่อไป เปลี่ยนคนขุดซะแล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้โหหนอนนี่นี่ พอหม้อเลยครับหนอนนี้ เดี๋ยวอันนี้ผมจะลงมือเอง มาเสียม ชุบเลยนี่นี่
เก่งมาก
โอ้โห ที่เมื่อก่อนทำอะไรกินแล้วโอ้โหแทบตาย สำหรับกรณีก็เป็น หน่อไม้ไผ่หนามนะครับหรือหน่อไม้ไผ่ข้าวหลามแถวบ้านผมจะนิยมไปเผาข้าวหลามนะครับ เพื่อง่ายไม้ข้าวหลามแต่ ต้นเป็นหนามนะครับ หนามแหลมมากขึ้นตัดก็ยากอยู่ เดี๋ยวไปดูต่อใต้ดินต่อครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นหน่อที่เขาขุดไปแล้วนะครับขุด แต่ไม่เจอมาขึ้นไกลอันนี้น่าเป็นหน่อที่สาม ดูมันจะชัดชัดช้าช้าๆเลยครับ นี่ จะอ่อนมากนะหน่อ แกงเปิดสุดยอดเลยพ่อคุณเอ้ยฮบนี่ นี่นะ อันนี้ผมขุดเอาแค่พอที่อ่อนๆนะไม่ได้เอาถึง ลึกขนาดนั้น ถ้าเอาลึกขนาดนั้นก็ได้ แต่ผมจะให้ตามันแตกขึ้นมาอีก
ใช่ป่ะ
ใช่ดิ
มันหน่อมันเล็กเกินไป
แต่ไม่เอา หน่อเล็กไม่เอา เราเลือกหน่อสวยเราเลือกได้ตอนนี้ ถ้าหน้าเปิดป่าหน้าหาหน่อไม้ก็ คนจะเยอะมากเลยส่วนมากถ้ามาสายจะมาไม่ทันเขาครับ เราต้องชิงตื่นเช้ามาก่อนเขา เห็ดอะไรนี่ เห็ดใบไม้ เท่านี้ก็พอ พอกินแล้วครับเดี๋ยว ตรงนี้สองสามหน่อ น่าจะพอแล้ว ก็จะขึ้นกรุงเทพพรุ่งนี้นะครับก็มาหาเสบียง เพื่อไปทำกิน นี่นี่มันก่อนนี้กันนี่ สองหน่อเลยอ้วน ไม่น่าจะมีหน่อไหมดินฟู นี่มี อืม อืมเออ เกือบได้ยอดมันเลยอันนี้
อืม มันสีไม่เหมือนกันนะ
อันนี้เกิดก่อน
อ๋อ
จะเริ่มบินจะเริ่มแก่
โอ้สามหน่อเลยอะที่เดียวกันอะ ถูกหวยสามตัว <laughs>
มีครับ อันนี้
เหนื่อย
ก็เหนื่อย เหนื่อยครับ เกือบพอกินแล้ว ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยกดติดตามกัน เยอะๆนะครับ
รอยเขาขุดกันเยอะนะเนี่ย
ใช่เราพูดเยอะมีคนมาหาเยอะ ก็ขายได้อยู่ตอนนี้โลสามสิบบาท ใครๆก็อยากหา สำหรับของผมก็พอ ทำอาหารแล้วครับ ก็ คลิปนี้ก็คงได้สาระกัน พอดูแล้วครับว่าหน่อไม้ชนิดนี้ ต้ม ต้ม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 เดี๋ยวนี่พูดไม่ถูกหน่อไม้ใต้ดินครับต้มทีเดียว สามารถนำมาประกอบอาหารกินได้เลยไม่ขื่นไม่อะไรแต่ถ้าเหนือดินขึ้นมาแล้วก็ เขาให้ไป ต้มน้ำขื่นน้ำหื่นอะไรไปแช่น้ำหื่นครับกับเกลือเรื่องไงเนี่ย แช่ไว้คืนนึงแล้วก็นำมาทำกินหรือไม่ก็ต้ม ต้มทั้งสองน้ำ ก็จะหายขื่น แต่แน่นอนครับหน่อไม้ใต้ดินยังไงก็หวาน อร่อย ครับ แฟนเจออีกสองหน่อครับ
นั่นอีก
โอ้เยอะนะเนี่ย
หน่อใหญ่นั่น
เห็นแล้วก็เอาซะเลยเดี๋ยวขุด สามสี่หน่อนี้ส่งท้ายครับ
ระวัง
หน่อนี่สวย แดงแก่ครับโอ้โห นี่สวยสวยอันนี้สวยอันนี้ไม่น่าเอา ไม่เอาอันนี้ นี่ นี่ ว้าว โอ้สวยสวยสวย มีหนอนไปไงวะเนี่ย นี่หนอนเพียบเลย นี่แกงหม้อใหญ่แล้ว นี่ นี่ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอ ลาแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ครับเผื่อมีโอกาสปีนี้น่าจะทำคลิปเห็ดอยู่ คลิปหาเห็ดโคนครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ไปกลับบ้านแล้วครับ ยุงก็เยอะ วิดีโอหรือเปล่าวันนั้นนะ
วิดีโอ
โอ้โหมด
นี่นี่นี่
ลงลงจากป่ามา เอาคอแลน เฮ้ยเขาเรียกลูกอะไรวะ
ตะเคาะ
ตะเคาะตะเคาะ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเก็บมาหมดเยอะ เก็บ ได้ของกินนะแซ่บๆโอ้โห โอ้โห
มดเป็นฝูง นี่
หมดเยอะ ฝนมาแล้ว โอ้ยเก็บไม่ทัน อันนี้เป็นของแถมจากหาหน่อไม้เมื่อกี้ครับ ยอด